ยุคนี้ครับใครๆก็ถ่ายรูปกันด้วยมือถือแต่เชื่อไหมครับ กล้องดิจิตอลคอมแพคยุคเก่ามันกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่ง อะไรทำให้กล้องรุ่นคุณปู่คุณย่าเหล่านี้กลับมาอยู่ในกระแสครับ วันนี้คอนเทนต์นี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกัน อย่างแรกเลยครับ ความฮิตของ วาย ทู เค Fashion นะครับ วัยรุ่นปี สองพัน ทั้งแฟชั่นทั้งเพลงทุกอย่างกลับมาหมดเลยครับ รวมถึงกล้องดิจิตอลคอมแพคที่เป็นไอเทมคู่ใจของวัยรุ่นยุคนั้นด้วยครับ ภาพที่ได้จะมีความดิบๆหน่อย สีไม่สดเท่ามือถือครับ กลับดูมีเสน่ห์ซะอย่างนั้นแบบบอกไม่ถูกเลยครับ เหมือนย้อนเวลากลับไปในยุค สองพัน แล้วก็ข้อที่สองครับ ในโลกที่ทุกคนถ่ายรูปด้วยมือถือ รูปที่ออกมาก็คล้ายๆกันหมดครับ กล้องคอมแพคเลยกลายเป็นทางเลือกที่จะสร้างความแตกต่างและบ่งบอกความเป็นตัวเองครับ รูปจากกล้องเหล่านี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเน้นอารมณ์และบรรยากาศมากกว่าความคมชัด ใครอยากได้รูปเท่ๆ ไม่ซ้ำใครกล้องคอมแพคตอบโจทย์ แถมกล้องคอมแพคนะครับยังใช้งานง่ายกว่ากล้องโปรเยอะเลยครับ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดถ่ายและที่สำคัญราคาจับต้องได้ง่ายมากๆเลยฮะ กล้องมือสองสภาพดีหาได้ในราคาหลักพันเท่านั้นเอง แล้วมากันต่ออีกหนึ่งเหตุผลนะครับ นั่นคือเหล่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังนะฮะ มากมายหลายคนเอ่ยชื่อไม่หมดเลยครับ อยู่ดีก็หันมาใช้กล้องดิจิตอลคอมแพคถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียของตนเองกันเพียบเลยครับ กลายเป็นกระแสที่ทำให้กล้องเหล่านี้กลายเป็นกล้องที่ must have จริงๆ ไอเทมของวัยรุ่นยุคนี้ต้องมี อีกอย่างคือมันสนุกครับ สนุกยังไง ถ่ายรูปด้วยกล้องคอมแพคเนี่ยมันจะลุ้นกับผลลัพธ์มากกว่า เพราะแต่งรูปทันทีไม่ได้ครับ เหมือนรอรูปจากร้านล้างฟิล์มเหมือนกันนะ ในสมัยก่อนแถมยังช่วยให้เราพักจากหน้าจอมือถือได้ด้วยครับ ไม่ต้องเช็คแจ้งเตือน บางคนอยากจะ social detox ครับ ก็พกกล้องคอมแพคไปเที่ยวเลยฮะในยุคยุคนี้ สรุปแล้วครับ การกลับมาของกล้องดิจิตอลคอมแพคครับ ไม่ใช่แค่กระแสชั่วคราวแล้วนะฮะ จากปัจจุบันที่ดึงกระแสมาได้เป็นหลักปี สอง ปีการผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความต้องการของคนยุคนี้ครับ ใครที่เบื่อความจำเจ อยากลองอะไรใหม่ๆ กล้องดิจิตอลคอมแพคอาจเป็นคำตอบที่คุณตามหาอยู่ก็ได้ครับผม